เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆครับ ผมก็ได้เดินทาง เข้ามาในป่าล่ะ สักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะครับ พอดีก็เลยเดินเลาะไปเลาะมา เพื่อจะพาพี่ๆมา ชม ป่าตอนหลังฝนตกนะครับ ตอนที่ผมยังบ่ทันหยิบกล้องมาถ่ายอยู่มันเพราะอย่างที่เพราะฝนตกอยู่นะครับ ก็เลยย่างเลาะไปเลาะมา แล้วก็หาตะโกพร้อม บรรยากาศร่มรื่นดีครับ พี่ๆครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บอมโคตรเทครับผม ขอบคุณครับ ผมมาเจอคลองน้ำนี่เดี๋ยวพาพี่มาถ่ายเบิ่งคลองน้ำนี่ กลางป่านะครับกัดลึก ถึงขั้นลึกมากนะครับ ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย เราจะมาหา <coughs> เลาะดูตะโกแล้วก็ ดู กระรอกกระแตดูนก ดู สารพัดครับ ทุกสิ่งที่จะตอนที่ถ่ายทำนี่จะเจอผมจะถ่ายให้พี่ได้เบิ่งเลยนะครับว่าจะเจอยังไงมันนี่ บรรยากาศดีมาก ไปลุย ลุยกันเลย ชมธรรมชาติกันพี่ไปสวยร่มรื่นดีก็อย่างนี้ นี่ ร่มรื่นดีครับ ป่าแถวนี้ กะมาหาตะโกป่าก็เจอแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันสวยปานใด แล้วก็เลาะเบิ่งกระรอกกระแตไปครับพี่ๆ ไปเดินต่อครับพี่ๆไปเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ ป่าแสนร่มรื่น ไปกันเลย ป่านี่ผม เคยเข้ามาตั้งแคมป์ แล้วก็ทำเมนูแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ อยู่ฝั่งทางทางพุ่นนะครับลึกๆก่อนลึกเข้าไปอีกเดี๋ยวเรามาเบิ่งอันนี้กันไปเนี่ย เป็นบวกน้ำ น้ำใสดีครับ โอ้ เย็นสบายดี ได้กินไอแบบ หอมๆธรรมชาติครับ หอมใบไม้หอมดิน โอ้ป่า ทางนี้ยังไม่ทันได้เข้า มาถึงไปนอดทำไม ดูครับ สวยปะ ต้นไผ่ ทางนี้บ่ค่อยได้เข้ามาปานใดนะครับพี่ๆ ไปครับไปไปเอ๊ะขี้ตมตัวนี้เฮ้ย ตรงนี้ก็เป็น <coughs> ห้อย ร่องรอยชาวบ้านมาขุดนะครับนี่ขุดเพื่อจะให้น้ำไหล ลงไปข้างล่างคุณครับ เป็นคลองไปเป็นสายน้ำไปไปจนถึงพุ่นละตรงที่ผม เดินมาพุ่นละครับ สวย บรรยากาศร่มรื่นดีครับหลังฝนตก แต่ว่าเห็ด ยังไม่ทันออกนะครับพี่ เห็ดยังไม่ออกเลย เอ๊ะ ไปครับไปไป ร่มรื่นดีป่ะ อยู่ในไอ้บวกน้ำนั่น มันเป็นต้นตะโกนะครับเป็นต้นแอนแอครับ ต้นแอนแอกับต้นตะโกนี่คล้ายกันเลย นี่ไงน้ำดำแบบนี้นี่ก็แอนแอได้นี่ <coughs> ไป เดินชมวิวครับพี่ๆ อืมเจอเสียงนกแล้วเห็นเสียงนกไหม ได้ยินไหมครับ ทางไหนล่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไป ตรงที่ผมเคยมาพัก พักแรมครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตะโกอีกนี่ เห็นไหมพี่นั่นไงต้นตะโกแต่ว่ายังไม่มีต้นเล็ก ยังไม่มีต้นแคะ ไปครับ บรรยากาศดีดีพี่เอ้ยนี่ แบบนี้ก็ ไม่ใช่ตะโกหรอกครับเป็นต้นบ้านผมเอิ้นแอนแอ ต้นแอนแอ เดินมาเจอโพนตะโก มันมี อะไรอยู่ข้างบนเฮ้ยกระรอกกระรอก เห็นไหมพี่ กระรอกขาว ใช่ละโอ้พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ไปเร็วจริงๆถ่ายไม่ทันเลยพี่ ถ่ายไม่ทันเลยครับ เสียงโดดใส่งาไม้หักดังโกะนี่นี่เดีย นี่ ตรงที่ผมเคยมา ทำเมนูแล้วก็มาปลูกเปลอยู่ตรงนี้นะครับ ในคลิป เก่าๆพี่ๆกัดไปเลื่อนเบื้องได้นะครับอยู่ในช่องบ้าบอมโคเทนะครับ ช่องบอมโคเทไปเลยเดินป่าท้าผี นี่ครับ เมื่อนั้นก็มาสามคนมากับเพื่อนสามคน มาปลูกเปลแล้วก็มาย่างหมูก็อยู่นี่ ประมาณนี้ แต่คลิปนั้นก็ม่วนอยู่ครับ ได้รับกลิ่นไอของธรรมชาติดี ไปพี่เดินต่อ มีพ่นตะโก มีไหมนะ ถ้าพี่ๆอยากเบิ่งคลิปนอนป่าตอนกลางคืนกะ คอมเมนต์มานะครับ <coughs> นอนป่า ตอนกลางคืน ป่าที่ ชาวบ้านไม่ไม่เข้า เราจะไปผูกเป และก็ทำกิจกรรม นอนค้างคืนอยู่ที่ป่านั้นๆนะครับ พอดีกัน เออเออโอ้ พาไปชม ตามหลักโคกนี่เห็ดเห็ดออกหลายนะครับช่วงที่เห็ดออก ออกหลายหลายแต่ ยังไม่ถึงฤดูครับอีกไม่นานครับ รับรองว่า ออกเยอะเนี่ยถ้าฝนตกชุ่มฉ่ำประมาณนี้แล้วก็ อากาศเอาๆนะครับ เจอแล้วต้นตะโก นี่ครับพุ่มนี้เห็นไหมนี่ สวยป่ะพี่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เป็นกอใหญ่ด้วยนะครับ เป็นกอใหญ่ ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เอาเร่งไปก่อน ถ้าวันไหนถ้า ได้นำอุปกรณ์มาก็ลุยเลยวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย เพราะผมตั้งใจจะมาถ่ายวิวให้พี่ๆได้ดู นั่นไงต้นหนึ่งขึ้นลึกเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาอ้อมเข้าไปเขาฟังคุณครับพี่ๆ ฟังนี้มันหนามหมดนี่ ตามมาตามมา เดินมาเจอแอ่งน้ำครับพี่แอ่งน้ำแอ่งน้ำเดี๋ยว มีต้นตะโกไหม น่าจะไม่มี อันนี้ก็เป็น หินนะครับเนี่ย เป็นไงครับพี่พี่ คิดฮอดบ้านบ่พี่ๆ ตามหลัก <coughs> ต้นตะโกนี่ต้องอยู่ แบบนี้นะครับจังจังจังเป็น จังแตกอันนี้ออกดีจังงามมันเถอะว่าไง ค่อยสวย มันนึกสาน้ำตัวนั้น นั่นครับเป็นบวกน้ำครับนั่นอยู่ในป่า หลายได้ต้นแอนแอแต่โกป่าบ่มี มีก็ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แต่ว่าป่าทางนี้ร่มรื่นมาก นี่ก็เป็นแอ่งน้ำครับ ป่านี่ก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ สวยๆ ไปครับ ขึ้นไปถนนกันเนาะ ไป เดินออกมาทะลุตรง ถนนพอดีครับ อยากเบิ่งบ่คลิปผูกเปนอนป่าตอนกลางคืน ถ้าอยากเบิ่งคอมเมนต์นะครับ นอนจนถึงสว่างเลยนะครับพี่ๆ รอพี่ๆว่าคอมเมนต์มาแค่อยากเบิ่งผมก็จัดให้เลยครับ รอพี่ๆได้นี่ เม้นมาเม้นมาเดี๋ยวน้อง จัดให้นี่ตะโก ป่าข้างหน้านี่ น่าจะมีหลายต้นมากเลยไปไปชมกัน เป็นแอ่งน้ำครับ อืมเถาวัลย์ ถ้าใช่ตะโกนต้นนี้นี่สวยเลย อันนี้บ่แมนครับ ตะโก เจอแล้วต้นหนึ่ง ตอนนั้นครับตรงนี้วะ อันนั้นนะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ครับต้นนี้ก็ได้นะครับนี่ มัน นี่ก็เป็นเป็นเป็นซากโอ้ สวยดีที่ต้นนี้ นี่แหละต้นนี้แหละเดี๋ยวผมมาขุดเนี่ย นี่นะครับ เห็นแล้วหนึ่งต้น เอ๊ะอะไรมาใบหลังผม เหมือนมีคนมาใบหลัง ทางคนนี้ เฮ้ยอะไรเถาวัลย์ผูกใช่ไหมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ น่าจะใช่ ผมเจอเถาวัลย์ผูก ไง ใช่ไหมลุ้นกันพี่พี่ ใช่ไหม แม่นบ่ นั่นนะครับเห็นบ่ ในกล้องเห็นไหม นะครับขอดยังไงวะ ครับพี่พี่ประตู เงินประตูทองกับแมนครับเพราะว่าบ่ติดกันเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเจอแล้ว มาดูต้นนี้ อือ อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้โอ้แต่ว่าหมดลงไปก่อนหมดกัดหมดกัด พวกนี้ได้หลายต้นอยู่นะครับ รอบหน้า ถ้าอยากดูผมมาขุดคอมเมนต์ครับ ปะโดนหรอกกลับบ้านห้องกันนี่ พี่ๆครับ หลังจากที่ พาพี่ๆชมบรรยากาศวิวทัศน์มากอะ นานพอสมควรนะครับพี่ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะ เดินทางออกจากป่าละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมบอมโคเท ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ผมจริงจังและจริงใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากชมคลิปนอนไอ้ผูกเปนอนป่าตอนกลางคืนคอมเมนต์นะครับพี่ๆนะคอมเมนต์มาเด้อ บ๊ายบายครับ